เรื่องราวนี้ไม่ใช่ตำนานโบราณ หากแต่เป็นโศกนาฏกรรมยุคใหม่ ที่เกิดขึ้นใจกลางมหานคร ปริศนาที่ถูกบันทึกไว้ในคลิปวิดีโอ 4 นาทีสุดท้ายของชีวิต นี่คือเรื่องราวของการหายตัวไปของเอลิซา แลม ในโรงแรมเซซิล พิกัด โรงแรมเซซิล ลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ช่วงเวลาเกิดเหตุ เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2556 คริสต์ศักราช 2013 ผู้เกี่ยวข้อง เอลิซา แลม นักศึกษาสาว ชาวแคนาดา วัย 21 ปี ณ ใจกลางนครแห่งนางฟ้า มีโรงแรมแห่งหนึ่งตั้งอยู่อย่างท้าทายกาลเวลา ชื่อของมันคือ โรงแรมเซซิล แต่มันเป็นที่รู้จักกันในอีกนามหนึ่งว่า โรงแรมมรณะ หรือ The Suicide เพราะประวัติศาสตร์อันยาวนานของมันโชกโชนไปด้วยการฆาตกรรม การฆ่าตัวตาย และเป็นที่พักพิงของฆาตกรต่อเนื่องชื่อดัง มันคือสถานที่ที่ความมืดได้หยั่งรากลึกลงในทุกอณูของตัวอาคาร ในปี 2556 นักศึกษาสาวผู้รักการเดินทางนามว่าเอลิซา แลม ได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้เพียงลำพัง เธอติดต่อกับครอบครัวทุกวันอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งวันที่ 31 มกราคม การติดต่อทั้งหมดก็ได้หยุดลง ราวกับถูกตัดขาด ตำรวจเริ่มการสืบสวน แต่ก็ไม่พบร่องรอยใด ๆ จนกระทั่งพวกเขาได้เผยแพร่หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุด และน่าขนหัวลุกที่สุดสู่สาธารณะ มันคือคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ ภาพที่ปรากฏในคลิปนั้น แปลกประหลาด และชวนให้จิตตกจนหาคำอธิบายไม่ได้ เอลิซาเดินเข้ามาในลิฟต์และกดปุ่มเลือกชั้นเกือบทุกชั้น แต่ประตูลิฟต์ก็กลับไม่ปิด เธอชะโงกศีรษะออกจากลิฟต์อย่างระแวดระวัง มองซ้ายทีขวาที ราวกับกำลังหลบซ่อนจากใครบางคน แต่ในกล้องกลับไม่ปรากฏใครอื่นเลย เธอถอยกลับมายืนอิงกับผนังลิฟต์ในมุมอับของกล้อง เหมือนกำลังหลบให้พ้นสายตา จากนั้นเธอก็ก้าวออกไปนอกลิฟต์ และเริ่มแสดงท่าทางประหลาด มือของเธอบิดไปมา นิ้วของเธอนับอากาศ ราวกับกำลังพูดคุยหรือสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น สุดท้าย เธอก็เดินหายไปจากหน้ากล้อง และในวินาทีต่อมา ประตูลิฟต์ก็ปิดลง และเคลื่อนที่ไปตามปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คลิปวิดีโอนี้ได้สร้างความสับสนไปทั่วโลก เธอกำลังเล่นซ่อนหักกับใคร หรือเธอกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่มีเพียงเธอเท่านั้นที่มองเห็น 19 วันต่อมา แขกในโรงแรมเริ่มร้องเรียนเรื่องน้ำประปาในห้องพัก น้ำไหลอ่อน มีสีคล้ำ และมีรสชาติกับกลิ่นที่แปลกประหลาด พนักงานซ่อมบำรุงถูกส่งขึ้นไปตรวจสอบทั้งน้ำเก็บน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรม และที่นั่นเอง เขาก็ได้พบกับคำตอบอันน่าสยดสยอง ร่างเปลือยเปล่าของเอลิซา แลม ลอยอยู่ในแท็งก์น้ำที่ปิดสนิท การค้นพบร่างของเธอกลับสร้างปริศนาที่ดำมืดยิ่งกว่าเดิม เธอขึ้นไปบนดาดฟ้าได้อย่างไร ประตูสู่ดาดฟ้านั้นถูกล็อกและมีสัญญาณเตือนภัยติดตั้งไว้ ซึ่งมีเพียงพนักงานเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้ เธอเข้าไปในแท้งได้อย่างไร แท้งน้ำมีความสูงถึง 10 ฟุต ไม่มีบันไดพาดอยู่ และที่สำคัญคือ ฝาปิดแท้งนั้นหนักมาก เป็นเรื่องยากที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวจะยกมันขึ้น แล้วปีนเข้าไป ก่อนที่จะปิดมันกลับลงมาจากข้างในได้ ทำไมเธอถึงเปลือยกาย เสื้อผ้าของเธอถูกพบในแท้งเช่นเดียวกัน แต่ไม่มีคำอธิบายว่าทำไมเธอถึงถอดมันออก ทางการสรุปคดีว่า นี่คืออุบัติเหตุจากการจมน้ำโดยมีอาการป่วยทางจิต หรือโรคไบโพล่าเป็นปัจจัยเสริม แต่คำอธิบายนี้ไม่เคยทำให้สาธารณชนหายสงสัย มันไม่อาจลบล้างภาพท่าทางอันแปลกประหลาดในลิฟต์ มันไม่อาจตอบคำถามว่า เธอผ่านประตูที่ล็อกและขึ้นไปปิดฝาแท้งที่หนักอึ้งได้อย่างไร เรื่องราวของเอลิซา แลมจึงกลายเป็นตำนานสยองขวัญแห่งยุคดิจิตอล เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า บางครั้ง ความน่ากลัวที่สุดไม่ใช่เรื่องผีสางในปราสาทโบราณ แต่คือพฤติกรรมอันไร้คำอธิบายของมนุษย์ ที่ถูกบันทึกไว้ในภาพเคลื่อนไหว และความจริงที่ถูกปิดตายไว้ในแท้งน้ำบนดาดฟ้าโรงแรมมรณะตลอดกาล